มาค่ะ มาฟังเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะ น้องสาวท่านนี้เธอเข้ามาเล่าให้ป้าแก้วฟัง เธอบอกว่าเธอเป็น แม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ คือเลิกกับอดีตสามี มาได้ 5-6 ปีแล้ว ลูกสาวก็มาอยู่ในความดูแลของเธอนะคะ เธอบอกว่าลูกสาวเนี่ยอายุ 13 ปีนะคะ แล้วทีนี้ตอนที่เลิกกับ อดีตสามี เธอก็เลี้ยงลูกเรื่อยมานะคะ แล้วทีนี้ หลังจากนั้นมา เธอได้รู้จักกับผู้ชายต่างชาติคนหนึ่งนะคะ เขาก็มาหาเธอ เธอก็บอกว่าเธอมีลูกติดนะคะ เวลาไปไหนมาไหนด้วยกันคืออยู่กับลูกสองคน เวลาเดทเนี่ยเอาลูกไปด้วยได้ไหม เขาบอกได้ยินดีนะคะ แล้วเขาก็เปิดห้องให้ลูกสาว ห้องหนึ่งคือเป็นห้องคอนเน็กกันนะคะ สามารถเปิดประตูไปหาลูกได้ แล้วลูกสามารถเปิดประตูเข้ามาหาเราได้นะคะ แล้วทีนี้ทุกอย่างดูเหมือนราบรื่นนะคะ เขาดูแลส่งเสียทั้งเธอและลูก เขาดูเหมือนรักลูกเธอมาก เธอก็ดีใจนะคะที่แฟนใหม่ก็เข้ากันกับลูกเธอได้ดีนะคะ จนกระทั่ง ลูกสาวอายุได้ 15 ปีนะคะ เขาเชิญเธอกับลูก ไปเที่ยวที่ประเทศเขาที่บ้านเขานะคะ ทั้งเธอแล้วก็ลูก เธอก็ดีใจนะคะที่เธอช่างโชคดีเหลือเกินที่แฟนรับลูกเธอได้ แล้วก็ขนาดชวนไปเที่ยวนะคะ ช่วงปิดเทอมลูก เขาก็ยังให้เธอแล้วก็ลูกไปโดยที่ไม่รังเกียจว่าเธอเป็นแม่ม่ายลูกติด หรือจะต้องมีภาระในการ ส่ง ในการต้องจ่ายค่าใช้จ่ายสองคนทั้งเธอและลูกนะคะซึ่งเธอดีใจกับตรงนี้มากนะ เพื่อนๆหลายคนก็อิจฉาเธอ เพราะเขา ให้ทั้งเงินเดือนเธอนะคะ แล้วก็ซื้อบ้านใหม่ให้เธออยู่กับลูกนะคะ แต่ว่า คือเธอเป็นข้าราชการนะคะก็ผ่อน ก็ยื่นกู้ได้นะคะ แฟนก็รับผิดชอบตรงนี้ไป หลังจากที่ไปเที่ยวทุกอย่างราบรื่นนะคะ แฟนพาไปเที่ยวนู่นนี่นั่น ช่วงแรกๆลูกสาวก็ร่าเริงดี แต่พอช่วง 3 อาทิตย์หลังนะคะ ลูกเริ่มเงียบ เริ่มเหงา เริ่มไม่อยากไปไหนมาไหนด้วยนะคะ ซึ่งเธอก็บอกลูกคงเหนื่อย เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างหนาว อีกอย่างหนึ่ง ลูกเธอก็ปกติก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว ก็ถามลูกว่าเป็นไร ลูกก็บอกไม่มีอะไรนะคะ อยากกลับบ้าน ลูกบอกแค่อยากกลับบ้านนะคะ ก็เลยบอกว่าอีกไม่กี่ อาทิตย์เราก็ได้กลับบ้านแล้วนะคะ จนในที่สุดนะคะ แฟนก็มาส่งขึ้นเครื่องบินนะคะ แล้วก็เธอก็กับลูกสาวก็บินกลับมาเมืองไทย ผ่านไป 3 เดือน อาการลูกสาวผิดปกตินะคะ ก็ลูกจะเบื่ออาหาร จะอาเจียน จะนู่นนี่นั่น เธอก็ เอ้ย ลูกเป็นโรคกระเพาะหรือเปล่านะคะ เธอก็เลยพาลูกไปหาหมอ ซึ่งหมอก็ไม่บอกว่าไม่ได้เป็นโรคกระเพาะ ก็ตรวจก็ไม่เจออะไรนะคะ จนกระทั่งเข้าเดือนที่ 5 นะคะ ลูกสาวก็เก็บตัว แต่ว่าลูกสาวเริ่มมีน้ำมีนวลขึ้นนะคะ เธอก็ไม่ได้ผิดปกติอะไร จนกระทั่งลูกสาวเดินมาบอกนะคะ ว่าแม่หนูท้อง ตอนแรกเธอช็อก เพราะคิดว่าลูกคงมีแฟนนะคะ มีแฟนแล้วก็เกิดตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์นะคะ เธอก็เลยถามว่าแฟนลูกเป็นใคร พามาเจอแม่ได้ไหม แม่จะได้ไปคุยกับทางพ่อแม่ผู้ชาย จะได้ตกลงกันให้รู้เรื่องนะคะ ลูกสาวก็เข้ามาบอกแม่หนูมีเรื่องอะไรจะคุยด้วยนะคะ หลังจากนั้นลูกสาวก็มานั่งคุยด้วยแล้วบอกว่า หนูไม่เคยมีแฟน หนูท้องกับแฟนของแม่นะคะ ซึ่งเธอช็อก ช็อก ช็อกแบบช็อกมาก เธอบอกว่าแล้วไปมีอะไรกันตอนไหน ก็เราอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ลูกสาวเลยเล่าให้ฟังนะคะ ว่าตอนที่ไปเที่ยวเมืองนอก คือคนเป็นแม่นะคะ คือเธอเป็นโรคนอนไม่หลับ เธอจะต้องกินยานอนหลับทุกคืนนะคะ ลูกสาวเลยบอกว่าก็ตอนที่แม่หลับ ตอนที่ไปเมืองนอกไงแม่ หนูไม่กล้าบอกแม่นะคะ พอเธอรู้เรื่องนี้เข้าเธอช็อกโลกทั้งโลกถล่มทลายลงมา เธอพาลูกสาวไปเขาเรียกอะไรอะนะ เป็นที่รู้กัน เพราะว่าไม่อยากให้ลูกสาวมีมลทินอะไรอีก แล้วเธอก็ส่งข้อความบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับแฟนนะคะ แล้วก็เล่าทุกอย่างให้แฟนฟังว่าเธอรู้เรื่องหมดแล้ว ทำไมคุณเป็นคนแบบนั้น นี่ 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 ซึ่งฝรั่งโกรธมากที่เธอพาลูกสาวไปนั่น เพราะว่าเขาต้องการมีลูกมากนะ แต่ว่าเธอขู่เขาว่าถ้าคุณมาเมืองไทย ฉันจะแจ้งความจับคุณนะคะ ก็เป็นนั้นว่าเธอตัดสินใจเลิกกันกับแฟนคนนี้นะคะ แล้วก็ขอโทษลูกที่ทำให้ลูกจะต้องมาประสบปัญหาแบบนี้นะคะ เธอก็เลยอยากเตือนสาวๆหลายๆคนนะคะว่าการที่เรามีลูกสาว หรือการที่เรามีลูกสาวและเราจะมีแฟนใหม่มันไม่ผิดนะคะแต่ว่า เราอย่าเปิดโอกาสหรือเราต้องระมัดระวัง ลูกสาวเราให้มากๆนะคะเพราะว่าลูกเรายังเด็กไม่รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของคนนะคะ เธอก็ถามลูกสาวนะคะทำไมไม่บอก เพราะว่า ฝรั่งขู่เอาไว้นะคะว่าถ้าบอก แม่ว่าเรื่องราวเป็นแบบนี้ เขาจะตัดความรับผิดชอบแม่เธอก็จะลำบาก แม่เธอก็จะเป็นหนี้เป็นสินคือเขาจะขู่ต่างๆนานาด้วยความที่ลูกรักแม่นะคะก็ไม่อยากให้แม่มีปัญหา นะคะ ตอนนี้เธอก็ได้แต่ เยียวยาสภาพจิตใจของลูกสาวเธอตั้งปณิธานไว้เลยว่าต่อไปนี้เธอจะไม่ยอมมีแฟนใหม่เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ลูกมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะเธอบอกว่าเธอเสียใจมาก ซึ่งป้าแก้วก็ไม่มีคำแนะนำใดๆนะคะก็ได้แต่ เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องแล้วก็ลูกนะคะ ยังไงก็ระมัดระวังนะคะสาวๆอย่าคิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้น ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ นะคะ มันนอกเหนือความควบคุมของเรา